ฮัลโหล
สวีดา
สวัสดีค่ะ
มาดูกันนะคะว่าวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง
ไปชมกันเลย
บอกว่าจัดวันนี้ระยะทางไม่ไกลนะครับชุดนี้ปั่นมาจากสิชลเลยครับกลัวไม่ถึงของกันครับ
อร่อยมากค่ะ
อมรไบค์ชวนปั่น เรียนรู้แผ่นดินถิ่นมวลอ อมรไบค์ชวนปั่นนะครับเรียนรู้แผ่นดินถิ่นมวล
เย
ห่างหายกันไป้นานนะครับการจัดทริป เกี่ยงในพิมพ์ได้ไหมเดี๋ยวอาจารย์ไม่เข้าใจนะ
<laughs>
เอาฟังได้กันเอา ห่างหายไปนานกับการจัดทริปในรูปแบบชวนปั่นแบบนี้นะครับแรกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากว่าจะมีใครมาร่วมกับเราบ้างไหม อ่าน่าชื่นใจนะครับน้องยุ้ยสิชนมาเลยนี่จากพระพรหมมาตั้งก่อนก่อนเพื่อนเลยเนี่ย
อื
ตบมือหน่อยค่ะตบมือหน่อยค่ะขอบคุณมากแล้วก็
ม
ทุกๆคนนะครับ วันนี้เป็นเป็นวันแรกที่เราประเดิมใหม่หลังจากประมาณสักสองปีได้ที่เราไม่ได้จัดทริปนี้มานะครับมาวันนี้เราจะมีครั้งต่อไปไหมครับ
นี่
โอเคชื่นใจอีกชื่นใจอีกวันนี้นะครับเราจะมาเน้นเน้นเน้นปั่นน้อยๆถ่ายเยอะๆกินหนักๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะปิดทริปเลยข้าวแกงกันด้านในตอนนี้เราจบทริปนะครับแล้วก็มีโบท่าไอ้อะไรนะโบทานิก
โบทาสกาย
นะครับซึ่งทำไมถึงพามาที่นี่เราเกริ่นกันก่อน คนข้างนอกมาแล้วเราจอดจักรยานเอ้ซ้อมจักรยานจอดที่วงเวียนเขาจะมาถามว่าไอ้ที่ขึ้นหอลอยฟ้าอยู่ที่ตรงไหน ผมไม่รู้ครับ คนพื้นที่นะครับ อยู่ในเนี้ยผมไม่รู้ครับอยู่ตรงไหน คือเราไม่รู้แต่คนข้างนอกรู้วันนี้เราพามาเที่ยวกัน พามาชมกันนะครับงานนี้เราฟรีค่าสมัครค่าลงทะเบียนทุกอย่างเลย อาหารเราก็ฟรีนะครับ support จากบริษัทโบไบค์และก็อมรไบค์ร่วมกันนะครับ เราก็ขอบคุณเขาด้วยเหมือนกันนะครับ ของรางวัลด้วยและทีนี้การขึ้นเที่ยวชมหอชมฟ้าคนละ ยี่สิบห้า บาท เดี๋ยวสามารถลงทะเบียนแล้วก็ขึ้นได้เลยนะครับ ตรงนี้เราใครใครสะดวกก็ขึ้น นะครับ ใครกลัวความสูงหน่อยก็สั่นหน่อยนึง นะลงมาแล้วนะครับ วันนี้เน้นปั่นสบายๆนะครับชิวๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้เราเปิดทริปกันอีกครั้งหนึ่ง โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวให้น้องพลอยนำทีมนะครับ รู้เส้นทางไหมลูก อ่าโอเค ไปครับ โอเคครับอ่ะ let's go ครับเดินทาง
อ๋อหัวเข่ากรอกแกรกแล้ว
มาไปทางไหนแล้วนะคะเนี่ย
ฮะ
ทางไหนแล้วคะ
อ่า
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะอยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยแล้วก็เปิด
พ่อเข้าไปยืน
ปีหกสามนะคะ เราเปิดให้บริการตอนนี้มีแพทย์เฉพาะทางเกี่ยวกับจักษุวิทยาค่ะ อายุรกรรม แล้วก็ด้านหน้าของเราเนี่ยนะคะ เป็นสวนภาคภูมิใจของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ยินดีให้บริการตอนนี้เรามีผู้ป่วยในนะคะ มี โอ พี ดี นะคะ มีจักษุวิทยานะคะ กุมารเวชศาสตร์ กุมารมีสูตินารีเวชนะคะเชิญให้บริการที่นี่ได้เลยนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของเราค่ะ
โอเค
มันทอง
สองสาม เป็นไงบ้างคะ
ยังสนุกอยู่ค่ะ
ยังสนุกกี่เปอร์เซ็นต์คะตอนนี้เต็มร้อย
เต็มร้อยเหรอคะ แบ่งให้ความเหนื่อยสักยี่สิบแล้วกันค่ะ
โอเคค่ะ
เราจะไปขึ้นฟ้ากัน เมื่อกี้บอกว่าแบ่ง
เนี่ย
ชิวๆครับ
ให้ความเหนื่อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าความสนุกเต็มร้อยเหมือนเดิม
อ้าครั้งต่อไปต้องมานะคะเป็นไงบ้างคะวันนี้
อันนี้แหละครับ
ค่ะ
สุดยอดมากแล้วครับอมรไบค์วันนี้พาชมพาเที่ยวนักปั่นถึงใจมากๆสนุกแล้วก็
ค่ะ
บรรยากาศดีนะครับเชิญชวนมาเที่ยวนะครับ
ค่ะทางสวยไหมคะ
สวยครับช่างภาพสวยด้วย
ให้กี่คะแนนคะ
สิบเลยครับ
อ๋อ
เต็มสิบนะครับ
ขอบคุณค่ะ บ้างคะ
มีความสุขมากค่ะ
ทางเป็นยังไงบ้างคะรู้สึก
ก็ก็โอเคนะคะ โอเค ก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมปั่นกับอมรไบค์ค่ะแล้วก็มีความสุขให้สิบคะแนนค่ะ
อ่าให้กี่คะแนนดีคะ อ้าขอบคุณค่ะ วันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
สนุกครับสนุกปั้นสนุกครับ
เส้นทางเป็นยังไงคะ สวยไหมคะ
สบายบายครับ
บายบาย ให้กี่คะแนนคะวันนี้
สิบคะแนนครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
วันนี้
ค่ะ
วันนี้รู้สึกสบายใจนะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
โอ้
เป็นวันพักผ่อน
เป็นวันพักผ่อนสละการงานมาได้เที่ยวได้ชมบรรยากาศร่มรื่น
ค่ะ
สบายสบายได้เที่ยวกับน้องๆดีใจด้วย
ค่ะให้ให้กี่คะแนนดีคะวันนี้
ได้มีโอกาสมา ถ้าถ้าร้อยให้เต็มร้อยเลยนี่
อ้าขอบคุณค่ะ
ผมได้พักผ่อนด้วย
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ วันนี้รู้สึกไงบ้างคะ ปั่นชิว จริงหรือเปล่า
ได้มาเที่ยว
แต่มาเที่ยว
ชมธรรมชาติครับ
วันนี้ให้คนละกี่คะแนนคะ
ให้สิบเลยครับ
สิบเลยคะแนนคะแนน
สิบครับเต็มสิบให้เท่าไรให้เก้าครับ
โอ๊ยทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่ได้ซิ่งไม่ได้ซิ่ง
อ่า
น้ำเย็น ชุ่ม
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงจุดที่จะเดินเข้าไปที่หอชมฟ้าแล้วนะครับ
จุดแลนด์มาร์คของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
เอ่อ let's go
Let's go
เอาไปครับไป
มาค่ะ น้าน้องน้าน้องวันนี้รู้สึกผ่อนปลื้มมั้งคะ
วันนี้คูดมากๆครับ
Very good เลย
เป็นการผ่อนคลายรีแลกซ์อย่างหนึ่งครับ
กี่คะแนนครับเต็มสิบ
อ่าสิบเลยครับ
อ่า
ดูสิคะเห็นไหมคะสะพานก็คือสูงกว่าต้นไม้อีกค่ะตอนนี้ สูงออกไป
นะครับตอนนี้นะครับสมาชิกของเราก็จะขึ้นไปชมหอชมฟ้ากันนะครับถึงไหนก็เรามาถึงจุดแลนด์มาร์คของวลัยลักษณ์แล้วถ้าไม่จะชมจะได้ไงใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
เอา